เมื่อผมเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เอาใหม่ครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรของกูก็หลุดแล้วเมื่อวาน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คือช่วงนี้นะมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม ทุกคนต้องอยู่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะคือช่วงนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะมาทำคลิปอะไรใช่ไหมคือวันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะฮะที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงโควิดผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนะฮะนี่ดู คือช่วงนี้มันก็เป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็บวกโควิดไปด้วยใช่ไหมนะฮะมันก็จะเป็น ช่วงที่ทุกคนอยู่บ้านนะฮะซึ่งคลิปในวันนี้นะผมจะพาทุกคน ไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันนะคือตอนนี้ผมแบบว่าผมตื่นเต้นมากนะฮะ คือเมื่อวานคือเมื่อคืนนะผมได้ทำการโพสต์คลิปนะฮะทุกคนไปดูได้นะฮะนี่ ของโลก Facebook นะฮะนี่ ทุกคนไปสามารถกดไลค์กันได้นะฮะคือในคลิปนี้นะมันเป็นคลิปสั้นใช่ไหมที่ผมแบบถ่าย คือมันสั้นมากประมาณ3นาทีกว่านะครับทุกคนไปดูกันได้เลยนะมันเป็นประมาณ3นาทีกว่า คือผมอยู่ที่จะนะนะฮะตรงนี้ที่จะนะนะฮะผมก็ตื่นเต้นนะวันนี้ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงไป
ไม่เป็นไร ของกูก็หลุดแล้วเมื่อวาน
Saya ya
ของกูก็หลุดแล้วเมื่อวาน เอาขึ้นเลย
Galang dah.
ใครก็ได้ไปเอาสเก็ตบอร์ด เอาสเก็ตบอร์ดไปยื่นมือไป
คลิปของผมก็ประมาณเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ คือคลิปนี้ก็สั้นๆใช่ไหม คลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยใต้ล่างคลิปนี้เลยฮะ คลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรฮะ คือตอนนี้นะฮะมันก็เป็นช่วงโควิดไง ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะคลิปแนวนี้น่าจะสนุกกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ